ใช่เลยใช่เลย
อ่าเพราะว่าอิงก็ไม่รู้ว่าท่านเจิมนานหรือเติมเจิมช้าท่านบอกให้มาถึงนี่สิบโมงครึ่งเพราะท่านต้องไป
อ๋อ
ฉันเพลแล้วท่านติดกิจฉันเพลอะไรของท่านนะคะ
อ๋อ
แป๊บนึงนะคะ
จ้า ไปไหนแล้วเจ้าของรถ เข้ามาไม่ไกลเนาะ ใกล้ๆ เออ วันนี้เราก็มาส่งรถลูกค้านะคะ เออ Swift GL Next สีขาว คันนี้โปรโมชั่นราคา ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าต้องการฟรีดาวน์ก็ได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีก็ได้ สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเน้น ส่วนลด เอาแบบเดิมๆเลย ซึ่งมีชุดแต่งรอบคัน พิเศษคือคิ้วกันสาดให้ไปนะคะ เป็นของแท้จากมอเตอร์เลยนะ ด้านหน้า ชุดแต่ง อยากจะบอกว่า มันสวยมากโดนใจค่ะ สีแดงตัดกับสีดำตัวรถสีขาว สวยค่ะ สวยมากๆเลย เราต้องถอดแมสไหมคะเนี่ย <laughs> ขออนุญาตนะคะ เออ พื้นที่โล่งๆอย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ อ่าค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อสดเนาะ ด้วยว่าซื้อรถให้กับน้อง ยังเรียนมหาลัยอยู่นะคะ ซึ่งการใช้งานมันก็ไม่ได้ไกลตามที่แจ้งนะคะ ลูกค้าเน้นประหยัดคุ้มค่าแล้วก็ค่า maintenance ถูกสุดๆ การเปรียบเทียบระหว่างรถไฟฟ้ากับรถน้ำมัน เมื่อสักครู่ขับมา น้ำมันยังหมดไม่ถึงขีดเลยค่ะ ขับมาจากโชว์รูมมาส่งให้ลูกค้าที่นนทบุรีนะคะ คันนี้เราบริการส่งให้ฟรีค่ะ อ่า สำหรับรถรุ่นนี้นะ สีขาวสวยใช่ไหมล่ะ เป็นสีขาวมุกนี้ กรณีรถสีขาวมุกจะเพิ่มค่าสี ห้าพัน นะคะ รถรุ่นนี้ก็มีค่าสีค่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ขออนุญาตคุณอิงนะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
รีวิวชนให้สักนิดนึงว่าการบริการเป็นเช่นไรบ้าง
ได้ค่ะ อ๋อดีมากเลยค่ะบริการดีมากขับรถมาส่งถึงที่เลยน่ารักมากๆเลยมาตั้งไกลด้วยค่ะแล้วก็ดีมากเลยค่ะ
อ่า เออ ค่ะ <laughs> อ่า แล้วก็ของแถมชุดแต่ เอ่อ ราคารถตรงตามที่คุยกันเบื้องต้นเนาะอ่าค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะโอเค
อ่า อันนี้ก็คือ รายการที่ได้นะคะ ก็จะมีชนใส่คิ้วกันสาดให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า มีกล้องหน้าให้ เดี๋ยวดูด้านนี้ได้ไหมเนาะ รถไม่มีวิ่ง อ่า มีกล้องหน้าให้
ค่ะ
อ่า มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า สามารถใช้งานได้ อันนี้จอเชื่อมต่อโดยการบลูทูธได้เลยนะคะอ่า
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ แล้วก็มีแถมถาดท้ายคิ้วกันศาสตร์ตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ของของแท้เลย
ค่ะ อา
คิ้วกันศาสตร์ แล้วก็มี ถาดท้ายค่ะ ตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่ของเนาะ
ค่ะ
เวลามันเปื้อนเราก็สามารถยกออกมาเทได้เลยล้างได้เลยค่ะ
ไปล้างได้เนาะโอเคไดๆ
อัน้นี้เหมาะสำหรับน้องมากๆเลยเข้าใจเนาะว่าเด็กวัยรุ่นก็ต้องมีแบบ
ใช่ๆๆ ใช่ๆประมาณเนี้ยแหละค่ะ
เออ จะมอมแมมสักหน่อยนึง
ใช่ๆๆ
อ่าค่ะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เวลาถอยใกล้ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า มันจะร้องเตือนว่าจะชนแล้วนะอ่า
จะชนแล้วอาโอเค
ค่ะอ่า สำหรับน้องมือใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ อันนี้วันนี้สายชนก็ขอขอบคุณคุณอิงมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เลือกให้ชนดูแลสำหรับ รถคัน
โอเคค่ะ
รถคันแรกของลูกชายละกัน
ได้ได้
รถคันแรกของน้องนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
เอ่อ ถ้ามีปัญหาหรือการขับขี่อะไรก็สามารถโทรติดต่อชนได้ตลอดเนาะ
ได้ได้ค่ะได้
ชนติดต่อยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะง่ายมากค่ะถามปุ๊บตอบปั๊บเลยค่ะ
เราทำงานตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ Delivery ค่ะอ่า
ค่ะใช่ๆๆโอเค
ค่ะถามปุ๊บตอบปั๊บนะคะวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะคะโอ้ค่ะ
ได้ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ก็ขอ
ขอบคุณค่ะ
ก็ สำหรับวันนี้เราก็ส่งมอบรถลูกค้าให้กับ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าย้ำค่ะ สนใจอยากจะได้รถคันนี้ต้องทำยังไงคะคุณอิง
โทรมาที่โชว์รูมค่ะติดต่อพี่สายชนได้เลยค่ะบริการดีมากเลย
อ่า เบอร์โทร เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เก้า ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หรือแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณอิงนะคะ แล้วก็ขอเราตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คันนี้ลูกค้าเลือกอะไร ลูกค้าบอกว่าขอเน้นเป็นส่วนลดของแถมไม่เอานะคะ ด้วยเพราะว่าลูกค้าซื้อสดขอเป็นส่วนลดสายชนก็เลยจัดให้แบบจุกๆไปเลยนะคะ ก็จะมีพิเศษให้ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ ที่ให้ลูกค้าไปนะคะ แล้วก็ ด้วย Swift GL Next เขาจะมีจอให้แล้วนะคะ เราก็เลยแถมกล้องหน้ากล้องหลังให้ไป Swift GL Next มีจอ แต่ ไม่มีกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ คิ้วคอนโซลเป็นสีลายเคปลาค่ะ ตัวนี้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีพิเศษให้นิดนึงด้วยว่าลูกค้าจะไปมหาลัยจำเป็นจะต้องขนของเยอะๆ ด้านหลังทั้งรองเท้านู่นนี่นั่น เวลา เอาของมาใส่ท้ายรถใช่ไหมคะ มันก็จะเอ่อแบบว่า กลัวกลัว รถเปื้อน ลูกค้าก็เลยถามว่า แถมถาด รองได้ไหม อ่า จัดให้ค่ะ เซลล์สายชนใจดีซะอย่างนะคะ พร้อมกับส่วนลดจุกๆนะคะ วันนี้ถ้าหากลูกค้าสนใจรถสวิฟ ไว้ใช้งานสักคัน สามารถทักมาสอบถามหรือ เอ่อปรึกษาข้อมูลรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เก้า ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หรือแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะคะ ฟรีนะคะ ปรึกษาฟรี สนใจติดต่อมาเลยนะคะ เซลล์สายชนยินดีจัดให้นะคะ โปรนี้พิเศษสุดๆค่ะสำหรับ ช่วงนี้นะคะ